ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ FC เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ผมจะพูดถึงวิธีการนะครับปรับตั้งโช๊คให้แข็งให้อ่อนนะครับ โดยนะครับเป็นการปรับตั้งรุ่นที่สามารถ ปรับตั้งได้นะครับ ถามว่าโช๊คตระกูลเวฟอย่างนี้นะครับโช๊คธรรมดาแบบนี้สามารถปรับตั้งได้ไหม นะครับเพื่อนๆก็ตอบได้เลยว่าสามารถปรับตั้งได้นะครับเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวงัดให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะปรับตั้งโช๊คที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อยากได้โช๊คแข็งขึ้นนะครับ ตรงนี้มีน็อตอยู่นะครับ มีน็อตอยู่นิดนึงนะครับ มีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ข้างในนะครับ เพื่อนๆก็นะครับคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ เพื่อนๆจะหาอะไรมาลองนะครับ หาอะไรมาลองเพื่อที่จะเสริมความแข็งของสปริงก็ย่อมสามารถทำได้นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับก็โช๊คกลุ่มนี้ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็ว่า ข้างล่างนะครับ เป็นน็อตนั่นแหละนะครับ เป็นน็อตยึดนะครับ เป็นน็อตยึดแต่ทีนี้การที่นะครับ การที่เรานะครับจะสามารถ ทำการคลายน็อตตัวนี้ได้นะครับ มันก็ย่อมต้องมีเทคนิคมีวิธีการนิดนึงนะครับ เพื่อนๆบางท่าน นะครับ อาจจะมีตัวกดนะครับ เพื่อนๆบางท่านนะครับ อาจจะมีตัวกดสปริงนะครับ เพื่อนๆที่เขาใช้มาเกี่ยวสปริงแล้วก็กดลงมาหรือเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะ DIY ไว้นะครับสำหรับทำการถอด เพื่อที่จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนคอตัวนี้นะครับ ให้เป็นคอสั้นหรือทำการปรับตั้งโช๊คนะครับ ในกรณีโช๊คที่ไม่มีตัวปรับตั้งนะครับเพื่อนๆ อย่างเช่นโช๊คตัวนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 3-4 เกลียวนะครับเพื่อนๆเหลืออยู่ประมาณ 3-4 เกลียวนะครับ ซึ่งเพื่อนๆมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าแสงสะท้อนของ ไฟแฟลชด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ เห็นอยู่3เกลียว4เกลียวประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ สามารถปรับตั้งให้แข็งขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะครับ หรือถ้ายังแข็งไม่สะใจนะครับ ก็ หาตัดแผ่นเหล็กกลมๆมาลองเข้าไปข้างล่างนะครับ หรือว่าลองข้างบนก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ นี่เพราะว่าบางครั้งบางทีนะครับไอ้ยางตรงที่รองสปริงอยู่ข้างบนนะครับ โดยปกติแล้วจะมียางรองสปริงอยู่1ตัวเห็นไหม นะครับ เห็นไหมนะครับ ตรงปลายนิ้วผมจะมียางรองกันกระแทกอยู่1ตัวบางครั้งบางทีรถผ่านการใช้งานมายาวนานนะครับเพื่อนๆนะครับไอ้ยางตัวนี้นะครับ อาจจะสึกหรอยุบหดตัวนะครับเพื่อนๆนะครับ ยุบหดตัวก็ทำให้ค่าความแข็งของสปริงมันอ่อนลงนะครับเพื่อนๆดังนั้น การที่เราใช้งานไปนานๆนะครับโช๊คไม่แตกแต่อยากให้สปริงแข็งขึ้นก็ นะครับทำตามที่บอกเลยนะครับ กดสปริงแล้วก็คลายน็อตออกนะครับเพื่อนๆ นะครับคลายน็อตออกเพื่อที่จะทำการขันเกลียวเข้ามาอีกนะครับเพื่อนๆในกรณีโช๊คลักษณะแบบนี้นะครับโช๊คที่ไม่มีตัวปรับตั้งภายนอกนะครับเพื่อนๆ นะครับ ทีนี้นะครับก็ ถ้าเพื่อนๆพูดถึงนะครับว่ากรณีโช๊คที่มีตัวปรับตั้งภายนอกหรือไม่มีก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับลักษณะร่องของ การปรับตั้งนะครับสำหรับโช๊คที่สามารถปรับตั้งได้จากภายนอกนะครับเพื่อนๆสามารถปรับเลือกความแข็งความอ่อนของ โช๊คอัพนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับการขับขี่แล้วก็การรับน้ำหนักของ คนขับขี่แล้วก็คนซ้อนท้ายนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถปรับตั้งได้ถ้าเป็นโช๊คแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ ในลักษณะหรือว่าขั้นตอนการปรับตั้งนะครับเพื่อนๆ ถามว่า ถ้าไม่มีนะครับถ้าไม่มีตัวกดสปริงหรือไม่ได้ทำการ DIY ไว้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับถึงจะสามารถกดสปริงได้นะครับและจะสามารถ นำประแจเข้าไปขันน็อตที่อยู่ข้างในนี่นะครับ เราจะทำยังไงถึงจะขันน็อตที่อยู่ข้างในได้แบบง่ายๆนะครับเพราะว่าเราไม่มีเครื่องมือพิเศษ นะครับเพื่อนๆไม่มีตัวกดสปริงนะครับวันนี้ก็เลยนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำการนะครับ มาทำการกดสปริงแบบง่ายๆแบบภูทรบ้านนอกนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะพูดถึงนะครับประแจที่ใช้ในการปรับตั้งโช๊คนะครับเพื่อนๆประแจที่ใช้ในการปรับตั้งโช๊คที่เขาแถมมานี้นะครับอย่าคิดว่าจะใช้ได้นะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปเกี่ยวแล้วนะครับเราเอาไปเกี่ยวเนี่ยนะครับ เราเอาไปเกี่ยวมันเกี่ยวแล้วมันดึงไม่ไปนะครับเพื่อนเนี่ย นะครับบางครั้งบางทีมันดึงไม่ไปนะครับ แล้วมันก็จะหลุดล็อกออกมานะครับเพื่อนๆนะครับ ด้วยความแข็งของสปริงนะครับแล้วก็เหลี่ยมที่เขาทำมานะครับ เหลี่ยมที่เขาทำมาอาจจะไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะครับ เหลี่ยมอาจจะไม่เป็นฉากนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่า เรียกว่าอะไรมันสะท้อนแสงมันเงาด้วยแหละนะครับนี่ตรงนี้อย่างนี้นะครับมันจะเป็นร่องเป็นร่องอยู่นะครับเป็นฟันเฟืองอยู่นะครับเพื่อนๆให้เราเอาประแจตรงนี้แหละมาเกี่ยวเข้าฟันเฟืองนี่แหละนะครับแล้วก็ หมุนนะครับแต่มันไม่สามารถทำได้นะครับก็เลย ต้องหาวิธีนะครับในการยกสปริงขึ้นแล้วก็หมุนปรับตั้งนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวนะครับวันนี้ ถ้ากรณีเพื่อนๆมีเชือกก็ให้เอาเชือกคล้องนะครับเชือกคล้อง แล้วก็ขันชะเนาะนะครับเพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีเชือกเส้นใหญ่เพื่อนๆก็เอาสอดร่องไหนก็ได้นะครับสอดแล้วก็ทำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็หา ประแจมาหมุนแบบนี้นะครับหมุนแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆ นะครับ ก็เอาประแจมาหมุนแบบนี้บิดไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าขันชะเนาะนั่นแหละนะครับเพื่อนๆแล้วสปริงมันจะหด นะครับเพื่อนๆต้องใช้เชือกเส้นใหญ่ๆสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆแต่วันนี้เขาเรียก นะครับเพื่อนๆการขันแบบนี้เขาเรียกว่าขันชะน็อกนะครับเพื่อที่จะบีบให้สปริงหุบเข้ามาหากันนะครับเพื่อนๆแต่ นะครับเดี๋ยวผมจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับเพื่อนๆมีอีกวิธีหนึ่งมาฝากเพื่อนๆนะครับอันนี้ขออนุญาตทำการคลายออกก่อนนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆนี่ผมจะใช้ หลักการนี้นะครับเพื่อนๆหลักการหิ้วเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับก็เพื่อนๆก็เอาไปทดลองทำดูนะครับเพื่อนๆว่าเวลาผมหิ้วนะครับสปริงโชคจะหดขึ้นไหมนะครับเพื่อนๆ นี่ขออนุญาตใช้หัวเข่าดันไว้นะครับ โฟกัสให้ดูหน่อยนะครับ นี่นะครับ ใช้เทคนิคนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ นะครับก็ หาไขควงหรือหาประแจมาหมุนนะครับก็จะสามารถ หมุนไปได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่า เรายกสปริงขึ้นไปแล้ว นะครับเขาก็จะ ไม่ได้แน่นมากนะครับทีนี้นะครับเราสามารถขยับได้เห็นไหม นะครับ มันไม่ถนัดด้วยสินะครับ นี่นะครับก็ นะครับงัดขึ้นไปนะครับ เห็นไหมทีนี้จะเลื่อนได้แล้วนะครับ ถ้างัดขึ้นไปเยอะๆก็เลื่อนได้อีกนะครับแต่ก็ต้องระวังสลิงขาดระวังเชือกขาดด้วย นะครับเพื่อนๆก็ต้องระวังด้วยนะครับนี่เห็นไหม นะครับเราสามารถยกขึ้นไปได้นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ในการที่เราจะปรับตั้งโช๊คอัพนะครับ การที่เราจะถอดโช๊คอัพนะครับออกมาเปลี่ยนข้อต่อด้านล่าง หรือว่าปรับสปริงให้แข็งนะครับ เราก็สามารถใช้เทคนิคเดียวกันนี่แหละนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นการขันชะน็อกบีบเข้า นะครับเพื่อนๆหรือจะเป็นการหาบนะครับการหาบลักษณะการหาบการหามนะครับเพื่อนๆนะครับก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่อุปกรณ์ที่เพื่อนๆมีนะครับ ใครมีลวดสลิงสายคงสายคลัตช์สายคันเร่งเก่าๆก็ นำมาทำได้นะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น การขันชะน็อกนะครับ หรือว่าจะเป็นการหาบแบบนี้ถ้าไม่มีลวดสลิงก็ หาเชือกเอ็นเส้นใหญ่ๆขนาดนิ้วก้อยนี่แหละสอดมัดนะครับ เพื่อนๆจะขันเป็นขันชะน็อกได้เหมือนกันนะครับหรือจะงัดก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็เอานะครับก็เอามาเป็นแนวทางมาฝากเพื่อนๆนะครับว่า วิธีการที่เราจะทำการปรับตั้งโช๊คนะครับให้แข็งให้อ่อนนะครับ ถ้ายิ่งล่องอยู่สูงแบบนี้ยิ่งอ่อนนะครับถ้าล่องอยู่ลักษณะแบบนี้ยิ่งแข็งนะครับเพื่อนๆนะครับเอาก็เอามาเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับ